สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับอยู่บ้านดูพระเครื่องนะครับ ก็วันนี้จะพามาชม เหรียญนะครับใบขี้เหล็ก ของหลวงปู่แผ้วนะครับผม อันนี้จะออก อ่าวัดกำแพงแสนนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดฮะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ เล่นของ อ่าพระเครื่องของหลวงปู่แผ้วนะครับเป็นอันดับต้นๆนะฮะ ก็ที่จริงก็จะมีเล่นก็อยู่ประมาณ มีเพชรกับแล้วก็ ใบขี้เหล็กแล้วก็เหรียญรุ่นแรกครับเหรียญพับเพียบปี สามแปด ก็รุ่นนี้นะครับเป็นใบขี้เหล็กนะครับผมออกวัดกำแพงแสนเป็นต้นฉบับนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเนื้อทองฝาบาทนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะพามาดู ตำหนิคร่าวๆแล้วกันนะฮะของของเหรียญนี้ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ ตะไบครับ เต็มห่วงครับผมเดี๋ยวมาซูมมัน เนี่ย นี่ สังเกตว่าใต้หูจะมีคล้ายๆเส้นโค้งๆครับเหมือน เหมือนเส้นเหมือนคล้ายๆไส้เดือนนะแต่ว่าอันนี้เขาเขามองเป็นเลขหกกันนะ นี่ นี่ตะไบเต็มห่วงครับ เอาดูด้านหน้าครับ นี่ด้านหน้า นี่ตรงนี้จะมีโค้ดนะครับผม ผอพึ่งนะฮะ แผ้ว อยู่ด้านซ้ายมือฮะ ก็คือถ้าอยู่ซ้ายมือนี้ก็คือจะเป็นเนื้อ เนื้อเนี่ยไม่ค่อยโฟกัสมันจะเป็นเนื้อฝาบาทนะครับของทองฝาบาท นี่ฮะ ข้างหลังเขียนว่าปลอดภัย วัดกำแพงแสน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะ นี่ครับเม็ดตาจะต้องคมอย่างนี้ครับ ปากจะมีเส้นนะครับผมปากบนนะ ส่วนใหญ่ของเก๊มีครับแต่ว่ายังทำทำไม่คมเท่าไหร่ นี่เส้นหูเส้นไหนต้องชัดนะครับ ก็เนื้อฝาบาทนี่คือ ของที่วัดนี่จะเป็นฝาบาทจริงๆนะครับเพราะว่า วัดเขาเอามวลสารที่เป็นฝาบาทมาทำจริงครับก็จะมีอย่างเงี้ย สนงสนิมแดงๆอันนี้เรื่องปกตินะครับผม ส่วนขอบตัดก็ ถ้ามาแบบนี้ก็คือใช่เลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะหยาบๆนะแล้วก็ตัดครึ่ง ส่วนใหญ่จะฉีกมากกว่า เนี่ยฮะ ตรงนี้จมูกไม่ค่อยโดนครับผม ส่วนคำว่าอ่าหลวงพ่อไอ้หลวงหลวงปู่แผ้วเนี่ยจะต้องคมนะ เนี่ย ตัวอักษรเป็นแท่งๆครับ แล้วก็มี เป็นเส้นคมๆนะ ตรงเป็นสันนะเห็นไหม ตรงคำว่าปอปลาเนี่ยจะเป็นสัน แล้วก็อย่างนี้ก็ถ้าเป็นบล็อกเต็มอ่าตะไบเต็มห่วงก็จะมีเส้นอย่างเงี้ย ขีดๆนะครับผมเส้นขนแมว เนี่ย ส่วนด้านหลังก็ จะต้องมีขอบปิ้นนะฮะแบบนี้ฮะขอบปิ้น คมๆเนี่ยขอบอยู่ข้างๆขอบเหรียญเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตำหนินะครับผมตรง ตรงขอบเหรียญด้านล่างนี่ครับจะมีสักครู่ไม่ค่อยโฟกัส จะมีเส้นเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเส้นนี้ เนี่ยเส้นที่คู่ๆกับขอบเหรียญนะครับขอบปิ้นเนี่ยคู่กันเนี่ย ต้องมีนะต้องมีทุกเหรียญ ตรงนี้ก็ ถือว่าผิวสภาพ ไม่สวยมากผมแต่ว่าก็เป็น อ่าสภาพพระไม่ได้ใช้นะครับ ก็องค์นี้รู้สึกว่าจะน่าจะสร้างประมาณไม่เกิน ห้าพัน เหรียญฮะเนื้อนี้ ที่แพงเลยก็น่าจะเป็นเนื้อนวะครับเนื้อว่าเป็นแสนแหละ เนื้อเงิน เนื้อเงินนี่ก็โอ้ หลายๆแสนนะฮะ ก็ถือว่า จริงของหลวงปู่แผ้วนี้ได้ทุกรุ่นนะฮะไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ ใช้ได้เหมือนกันทุกรุ่นนะไม่จำเป็นต้องรุ่น แพงๆรุ่นอะไรอย่างเงี้ย ครับก็สำหรับวันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆครับอาจจะกล้องไม่ค่อยชัดมั่งอะไรอย่างนี้เพราะว่า ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวจะเอาพระอะไรมาให้ดูเดี๋ยวคอยติดตามนะครับผมขอบคุณครับ